พี่โต มีพี่เบนชลาทิศมีพี่คิมมีพี่แอม มีพี่ใหม่ พี่ตินาโอ้โห
เยอะมากซึ่งผมเห็นจากโปสเตอร์แล้วนะฮะแต่ผมไม่รู้เป็นอะไรทำไมแกต้องรู้สึกทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ด้วยใช่ปะ
คุ้มคุ้ม ใช่เขาบอกให้เป็นอย่างนั้น
เออทุกคนต่าง feel หมดเลย
ซื้อไง
ใช่แต่เราลงซื้อแต่ลง
นะ
เออ
ซื้อ
เออแล้วรับรองว่าออกมาเนี่ยอารมณ์แบบน้ำตาแตกในคอนเสิร์ตแน่นอน
อ่ะโอเคติดตามผลงานออฟได้นะคะขอบคุณออฟปอ
จริงๆครับ ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ซัน
ครับขอบคุณคร
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณครับ
ะสามพันหกออฟบอกซื้อได้
เออ ผ่านไปนะฮะสองคนเท่านั้นเองนะครับ
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เหมือนเราใช้พลังไปทั้งชีวิต เฮ้ยการประมูลมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย อ่ะ เฮ้ยนี่ยังเหลืออีกแปดล้านอันเลยเหรอพี่นุ้ย
เฮ้ยเราขึ้นทีละห้าร้อยได้ปะ แฟนคลับตุ้ยมาทางนี้ค่ะพี่ๆคะ มาเลยค่ะไหนเสียงแฟนคลับตุ้ยหน่อยแล้ว เออเยอะแล้วโอเค อันนี้ค่ะเป็นเคสของตุ้ยนะจ๊ะตุ้ยมาเลยจ้ะตุ้ย
ประมูลแบบหลบหน้าหลบตาได้ไหม
ไม่ได้มาเลยขึ้นมาตุ้ย เมื่อกี้ออฟเขาร้องเพลงโชว์ตุ้ยร้องหน่อยนิดนึงเรียกเรียกเรียกเงิน
ฮะ ฮะ โอ้ยโอ้ย รู้สึกเจ็บที่หัวใจกับการเทสอันนี้เหลือเกินนะฮะ
ร้องเร็วร้องหนึ่งเพลง
เนี่ยเนี่ยประมูลเลยดีกว่าประมูลเลยดีกว่า
เอามาเริ่มต้นที่หนึ่งพันค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมขึ้นแรงจังอะ
เหนื่อย
ฮะ
ยังไงฉันว่าของเธอเกินหนึ่งพันอยู่แล้ว
เฮ้ยมาเร็วเดี๋ยวกลับเร็วนะเว้ย
หนึ่งพันไปเลย
อ่ะ
เฮ้ยหนึ่งพัน
ชัวร์อยู่แล้ว
หนึ่งพัน
อ่ะขายของ
เออ
สองพันเห็นไหมบอกแล้ว
ประมูลหน่อยตุ้ย
มามา
ไอ้เหี้ย
ครับมาทำบุญร่วมกัน
สามพันค่ะเอ้ยนิ่ม
ผลงานไม่ต้องสนทำบุญกันอย่างเดียวเว้ยพี่เอามา
ไม่ต้องสนใจผลงาน
ๆเออ เอาตุ้ยมา
คนคนไทย
อ่าถือว่าปิดตาทำบุญอ่ะ
เอาปิดตาทำบุญไป
เออตักบาตรจะถามหาตุ้ยบอกเอาจัดมาเท่าไหร่
เออ เอามามาสี่พันสี่พันเว้ย
สี่พันค่ะ
โอ้โ
เฮ้ย
สี่
ห
โคตรไวเลยเฮ้ยขึ้นไวว่ะ
พันแล้วค่ะ ห้าพันเลยค่ะ
ห้าพันแล้วมาแล้วมามาอยู่มาอยู่
เอ้ ย
แน่นอนว่าตอนนี้ออฟปองสั่งหนีกลับบ้านไปแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ข้างข้างหลังมีไหมข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยหมื่นหนึ่งเลยไหม
ฮะ
หมื่นหนึ่งเลยไหม
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่นุ้ยบิวเก่งมากเลยน่าเป็นแม่ค้าเนี่ย
เออ
โอ้โหเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้อะไรหก
หมื่นหนึ่งเลยไหม ตอนนี้เหรอคะห้าพัน
ห้าพันฮะ
เจ็ดพันเออหมื่นหนึ่งเลยค่ะคุณพี่คะ
เจ็ดพัน เจ็ดพัน มาแล้วแปดพันแปดพัน
แปดพัน
เฮ้ย
ชูมือแปดพันนู่นน่ะ
พี่คะ หมื่นหนึ่งไปเลย
ฮะ
พี่
ค่ะ
ผมให้ดูผลงานอีกที
แฟนคลับผมชอบทำบุญ เขาไม่ค่อยดูประติมากรรมอะไรอย่างนี้หรอกคุณจะย้ำทำไมล่ะครับผม
รูปอะไรอะคะเฮ้ยเขาขนาดเขาดูไกลๆยังไม่รู้เลยแก
ไม่ส่วนใหญ่เขาดูระยะอย่างนี้ไม่ค่อยชัดเขาต้องดูไกลกว่านี้
เป็นรูปปาก
อะไร
เออ
เฮ้ยตุ้ย
แฟนคลับคุณ
ใช่
ตุ้ย
มี
ฮะ
มีสายตา
ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยประทับรอยรอยจูบตรงนี้ด้วยได้ป่ะ
ฮะ
เออ
ประเดี๋ยวให้ประเดี๋ยวจบพี่ราคาเลยประเดี๋ยวเลียเลย
เออเออ
เออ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 
เออ
เออ
เฮ้ย
เลียเคสศึกอะว่างั้นอะเออเอางั้นละกันนะ
เออ นะฮะ
จะดีเหรอ
อ่ะ
คนหรือแมววะเนี่ยมันเลียด้วย
อ่ะ
เท่าไหร่แล้วนะ
ไหนมือหนึ่งใครมือหนึ่ง
แปดพันเมื่อกี้แปดพัน
แปดพันแล้วค่ะใครหมื่นหนึ่งคะยกมือ ยกมือหมื่นหนึ่งค่ะ
เก้าพัน
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งโอ้โห
นี่แหละไอ้ ไอ้แม่ไอ้หมื่นหนึ่งนี่แหละช่วยบ้านผมนี่แหละบ้านน้ำท่วมอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหต้องมาแถวหน้า
หมื่นหนึ่งแล้ว
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
มีหมื่นหมื่นสองโอ
หมื่นสอ้ง
ยหมื่นสองหมื่นห้าไปเลยไหมคะพี่ หมื่นห้าเลยไหมฮะ หมื่นสาม
หมื่นสาม
หมื่นสามโอ
ค่ะเอ อ
เออ้เอาดิ
หมื่นสี่เลขสี่ก็สวยเนาะ
เออไม่ต้องแข่งกันไม่ต้องสู้กันนะคิดว่ามาทำบุญ
ฮะ
นะอ่ะหมื่นสี่
เหรอ
ส่งมาที่
เออ
เลขบัญ